มาเบิ่งลุงเพิ่นพายเรือนะครับ พี่น้องน้ำก็ไหลแห้งนะครับ อยู่คลองกุดบ้านฟ้าหวน โอ้น้ำคือไหลแห้งแต่พ่อใหญ่บ่ย่านบ่พ่อใหญ่บ่มันชินแล้วบ่พ่อใหญ่ชินแล้วบ่โอ้ไปน้ำน้ำไหลเลยบ่ครับเนี่ยไหลลงเลยเฮาบ่ต้องพายเลย โอ้มาเบิ่งทั้งผีครับพี่น้องบ้านไหนพี่ทั้งผีเด้อมาลัดเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นพายเรือลีดมาทั้งผีเลยเพิ่นว่าอ่าเดี๋ยวสิพามาลัดเบิ่งทั้งผีเดี๋ยวพ่อใหญ่ก็สิโผล่มาทางนี้ล่ะพูนโผล่ไปพุ่นแล้วไปพุ่นเลยบ่พ่อใหญ่มาเนี่ยรีบเลย โอ้แน่นอนน้ำไหลเพิ่นบ่ย้านเลยนะครับ พี่น้องครับ โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งพี่เพิ่นออกนี่นะครับ พี่น้องคลองกุดฟ้าห่วน คลองกุดฟ้าห่วนบ้านฟ้าห่วนอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นก็สิโผล่มาทางพุ่นล่ะเพิ่นว่าโอ้ยคือหายไปเลยเนาะพ่อใหญ่เฮาบ้านนี่ใช่ล่ะเอาออกมาแล้วบ่พ่อใหญ่โผล่มาแล้วบ่ใช่ล่ะเอาคือเงียบไป โอ้ผลมาแล้วครับพี่น้องพุ่นโอ้เรามาแล้วพุ่นน้ำไหลวุ่นวันวันเราบ่ย่านแล้วโอ้ถือว่าเก่งนะครับ อยู่กับเพิ่นอยู่กับน้ำนะครับ พี่น้องครับเพิ่นอยู่กับน้ำกับหยังมาจังซี่นะครับคลองกุดบ้านฟ้าห่วนนะครับ พี่น้องเพิ่นทำมาหากินแบบนี้เพิ่นก็ชินแบบนี้ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่กับน้ำมาแบบนี้ตลอดเลยนะครับบ้านฟ้าห่วนตำบลฟ้าห่วนอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ พี่น้องครับอ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับ